หลักที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้คือการใช้หลักนักเลงนำการทหารให้นักเลงเคลียร์พื้นที่ก่อนให้นักเลงเคลียร์กับนักเลง เคลียร์กับบรรดาพวกสสนักการเมืองและพรรคการเมืองต้องเร่งดำเนินการตั้งตำรวจอาสาให้แล้วเสร็จ ถ้าไม่เร่งดำเนินการ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ จะเกิดขึ้นอีกซึ่งตำรวจอาสาหรือตำรวจชุมชนเกี่ยวข้องกับหลักนักเลงนำการทหารถ้าไม่เร่งรัดดำเนินการ ยืนยันฟันธง พลเอกประยุทธ์จะกลายเป็นเหยื่อ ในสงครามครั้งนี้อย่างแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของป้า คนหนึ่งสองคน ที่ไปประท้วงคัดค้านพลเอกประยุทธ์ขณะที่ ลงพื้นที่ในจังหวัดราชบุรีนะครับเขาบอกโอ้ยก็ถูกทำร้ายเข้ามาต้องการร้องเรียนนู่นนี่นั่นเอาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์วันนี้จะอธิบายเชิงกลยุทธ์ให้หุ้นส่วนได้รับทราบกัน
ที่ว่าจะแบบว่าไปยื่นเรื่อง เอ่อบอกว่าเหมือนทำนองแบบเอ่อว่าเราอะเจอปัญหาแบบเนี้ย ท่านพอจะช่วยได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาบอกว่าแบบเอออย่างเงี้ยไปศูนย์ดำรงธรรมสิไปอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งป้าก็บอกว่าป้าไปมาแล้วอ่ะ ไปมาหลายเที่ยวแล้วศูนย์ดำรงธรรม
อืม
อ่าแล้วก็ขึ้นโรงพักก็หลายเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เข้าใจในในเหตุผลว่าเออนายกมาบ้านโป่งซึ่งมันมันไม่เคยมีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อาจจะ
อืม
ได้เข้าไปยื่นเรื่องได้เข้าไปได้ชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นความทุกข์ของประชาชนน่ะซึ่งโดยตรงแล้วอ่ะนายกควรที่จะรับฟังไง
อืม
ไม่ใช่ว่าเอาแค่ตบมืออ่ะทีนี้ป้าก็ยังไม่ได้อ้าปากพูดอะไรเลยอ่ะ
อืม
ก็โดนบึ๊บถ้าป้าทำผิดอย่างที่ที่เขาแจ้งข้อหาป้าเนี่ยนะป้าจะแบบเออเราผิดจริงเราตะโกนด่าเขาจริงหรือว่าเราอะไรจริงแต่เนี้ยมันไม่ใช่ไง มัน อื
แล้วเขาลากป้ายังไงบ้าง
โอ้ก็เอางี้ดีกว่าห้าหกต่อหนึ่งอ่ะ
ห้าหกคนตอน
อ่าห้าหกคนต่อป้าคนเดียวซึ่ง
ปิดปากปิดจมูก
เออซึ่งแก่แล้วอ่ะเอาเงี้ยไอ้สาวๆพวกนั้นอ่ะมันแรงดีจะตายแล้ว
เขาปิดเขาลากยังไง
โอ้ทั้งกระชากเอาปิดปากก่อนปิดปากอะไรต่ออะไรแล้วก็เอ่อแจ้งข้อหาป้าว่าป้าเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่
อืมมีข้อหาเดียวใช่ไหมตอนนี้
เออ โดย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 การกัดโอ้ยหลายข้อหาอยู่เนาะ
ข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าป้าจะวิ่งไปขวางรถขบวน
บ้าแล้ว
รถยังไม่มา
รถยังไม่มาใช่ไหมไอ้นั้นน่ะมันมั่วแล้วของจริงเนี่ยคือว่ายังไม่ได้เห็นเงา
โดนตำรวจไล่ล่ามากว่าจะมาถึง อ่าอะไรอ่ะศาลาประชาคม เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู เดี๋ยวนายกมันจะมาลงรถตรงนี้
ใกล้แล้วเว้ยสำนัก
นะ
นายกรัฐมนตรีมาแล้วเว้ย
ค่ะ
เอ้าป้ามาแล้ว
นะนายกใกล้มาแล้ว ใกล้แล้ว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 เดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงตรงใกล้ๆเนี่ยไม่รู้จะถูกตำรวจล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลงไปอยู่ตรงถนนเนี่ยเดี๋ยวจะกระโดดขวางรถนายกเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ตะโกนแล้ว ใกล้มาแล้วใช่ไหมใกล้มาแล้วใช่ไหม
ยังไม่มา กินข้าวกับพระอยู่
ที่ไหน
วัตถุกฐิน
บ้าเหรอมันเป็นอิสลามมันกินข้าวกับพระได้
อะไรนะ
ว่ามันเป็นอิสลามกินข้าวกับพระ
ใครอิสลาม
ใครใครเป็นอิสลาม
บ้างง แล้วมาอยู่คนเนี่ยทีมงานนี่ใช่ไหม
นี่เขา
นี่ไม่เกี่ยวนะ
นี่เขานี่เขา
อ๋อนี่เรามาแค่สองคน
เออโหสองคนก็พอแล้วพี่
อ๋อ
โอ้ยมาอีกหลายคนแต่จะบอกทำไม
สองคนก็พอแล้วสองคนสองคนนายกก็สั่นสะเทือนแล้ว
อะไร อะไร
ไม่ใช่
ในเชิงปรากฏการณ์นะสื่อต่างๆตีเรื่องของการ ตำรวจเอามือไปปิดปาก นะ เอามือไปปิดปากไปจับผู้ต้องหานักข่าวก็ถ่ายภาพได้อยู่กล้องเดียว เป็นกล้องฝั่งตรงข้ามรัฐบาลก็เล่นเอามาเล่นมาเป็นประเด็นโจมตีไปสัมภาษณ์ นะเป็นเรื่องเป็นราว ป้าถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปสามข้อกล่าวหาบอกโอ้เป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งอยากมาร้องเรียนมาเจอนายกรัฐมนตรีโอ้ยตัวนี้อยู่ได้อยู่ได้ แต่ปรากฏว่าพอเห็นคลิปทุกอย่างตั้งแต่เขาไลฟ์สด ก่อนที่จะบุกเข้าไปหาพลเอกประยุทธ์ ทุกอย่างชัดเจนขึ้นว่ามีการเตรียมการไว้เรียบร้อยไล่ไปไล่มา คนเหล่านี้ เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง เกี่ยวข้องกับนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นสีส้ม ไม่ว่าจะเป็นสีแดง ซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลเป็นบรรดาหัวหอกทั้งหลายที่ เกี่ยวข้องกับการก่อความวุ่นวายจนเป็นที่มาของการถูกดำเนินคดีและเขาก็ย้อนรอย สร้างความชอบธรรมดิสเครดิตพลเอกประยุทธ์ ให้ไปดำเนินคดีตำรวจโดยไปแจ้งความที่ตำรวจกองปราบปรามแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมต้องไปที่กองปราบปรามด้วย สาเหตุที่เข้าไปที่กองปราบปรามเพราะนักข่าวมันเยอะมันเป็นข่าวดัง นั่นสะท้อนให้เห็นเลย ป้าแก่ๆไม่มีไอเดียหรอก ไม่มีความคิดหรอกมากพอที่จะจากราชบุรีโอ้พุ่งไปที่กองปราบปรามต้องมีนักการเมืองและพรรคการเมืองเข้ามาทำการเกี่ยวข้องทั้งหมด และบัญชาการเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้ผมเรียนหลายครั้งนะครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้บอกว่าดูตัวอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถ้าไม่เดินหลักนักเลงนำการทหาร สถานการณ์ จะเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จะเกิดม็อบใหญ่ขึ้นมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ และพลเอกประยุทธ์ก็จะจัดม็อบขึ้นมา ขับไล่ม็อบแบบนี้เป็นการปะทะกันกลางกรุงเทพมหานครทันที การจลาจลครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น ความวุ่นวายจะเกิดขึ้นเวทีของพรรครวมไทยไปจัดที่ไหนเตรียมพร้อมให้ดีม็อบจะบุกไปซึ่งที่ผ่านมาประชาธิปัตย์เคยโดนมาแล้ว หลายต่อหลายครั้ง และคราวนี้จะโดนอย่างแน่นอนที่เห็นตอนนี้เป็นแค่หนังตัวอย่าง นะครับ คนที่บัญชาการเหตุการณ์ อยู่ต่างประเทศนะ เขารออะไรทราบไหมเขารอเวลาให้มันนานนานนานพลเอกประยุทธ์ถอยจากอำนาจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไปที่ไหนเขาไล่ไปที่ไหนเขาต่อต้านก้อนหินปา ระเบิดปาก่อการร้ายเอาคนไปล้อมรถทุบรถทำลายรถสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นผมฟันธงยืนยันเลยและเริ่มเกิดขึ้นแล้ว และเขาก็อ้างความชอบธรรมใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่เป็นเครื่องมือในการดิสเครดิตพลเอกประยุทธ์ที่คะแนนนิยมกำลังดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คุณส่วนลองพิจารณาดูด้วยกัน คลิปที่ผมให้ดูเนี่ย นี่มันจริงอย่างเขาพูดหรือเปล่า ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะไม่ได้บอกว่าป้าเขาผิดหรือเจ้าที่ถูกหรือไปบอกว่าเจ้าที่ผิดหรือป้าถูกหุ้นส่วนลองพิจารณาด้วยกันแล้วตอบคอมเมนต์หน่อยมองแล้วอย่างไรบ้าง นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นและมันเป็นยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่มีการบัญชาการเหตุการณ์และเคยเกิดขึ้นมาแล้ว หลายต่อหลายครั้งหลาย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 สิบครั้งที่ผ่านมา เมื่อก่อนนี้มีการใช้อาวุธคือวิทยุชุมชนเป็นเครื่องมือปัจจุบันใช้อะไรทราบไหมฮะ โทรศัพท์มือถือหรือนิวมีเดียเป็นเครื่องมือ นั่นหมายความว่า หลักที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้คือการใช้หลักนักเลงนำการทหารให้นักเลงเคลียร์พื้นที่ก่อนให้นักเลงเคลียร์กับนักเลง เคลียร์กับบรรดาพวกสสนักการเมืองและพรรคการเมืองต้องเร่งดำเนินการตั้งตำรวจอาสาให้แล้วเสร็จ ถ้าไม่เร่งดำเนินการ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ จะเกิดขึ้นอีกซึ่งตำรวจอาสาหรือตำรวจชุมชนเกี่ยวข้องกับหลักนักเลงนำการทหารถ้าไม่เร่งรัดดำเนินการ ยืนยันฟันธง พลเอกประยุทธ์จะกลายเป็นเหยื่อ ในสงครามครั้งนี้อย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น